สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันทำงานของน้องอ้วนเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ วันนี้นะคะ น้องบุญเหลือกับคุณแม่วงเดือนนะคะ มาทำงานที่ บริเวณวัดป่าเจียงนะคะ มาทำงานนี่คือการทำงานนะคะทำงานแบบชิวๆนะคะทำงานแบบแม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ ปะแป้งเล่นดินนะคะ ดูนะคะ ดูความเป็นธรรมชาตินะคะแม่ๆขาพี่ๆทุกท่านนะคะ ดูน้องอ้วนน้องอ้วนนะคะ โตจะเท่าแม่แล้วนะคะ พัฒนาการทางด้านร่างกายนะคะ โตเร็วมากเลยนะคะ น้องบุญเหลือ น้องนะคะ น้องโตเร็วนะคะ แม่ๆขาเริ่มที่จะสูงนะคะ สูงแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอายุ3 ขวบกว่าแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้องบุญเหลือนะคะ แยกกันกับแม่วงเดือนนะคะ แต่การทำงานนี้ยังมาทำงานด้วยกันนะคะ ตอนเช้านะคะ เจอกันทุกเช้าเลยนะคะทำงานเสร็จก็ทางใครทางมันนะคะ ผูกคนละที่กันนะคะแม่วงเดือนก็จะผูกบริเวณที่แม่ควานนะคะไลฟ์สดขายผลไม้นะคะ ในทุกๆวันนะคะ ส่วนน้องบุญเหลือก็จะผูก ที่บ้านของพี่ควานนะคะ ควานคนใหม่นะคะ ที่รับดูแลน้องนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาไลฟ์สดนะคะ แม่ควาน คุณแม่พี่ๆบางท่านนะคะ อาจจะงงว่าอ้าวทำไมไม่เอาน้องอ้วนมาไลฟ์สดด้วยนะคะ น้องอ้วนมาไลฟ์สดกับคุณแม่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่คนละที่กันนะคะ แต่ว่าอยู่ไม่ห่างกันมากนะคะ อยู่ห่างกันแค่200 เมตรเองนะคะ ตอนนี้ก็ ต้องแยกนะคะ ให้น้องได้ทำความคุ้นเคยกับพี่ควานคนใหม่นะคะ ขอให้แม่ๆพี่ๆทุกท่านนะคะ เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ ดูน้องอ้วนคันนะคะ ฟังไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยนะคะ แม่ๆพี่ๆขานี่นะคะ อันนี้คือการทำงานนะคะ การทำงานของ แม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ ก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ ทำงานแบบชิวๆนะคะ ไม่มีโซ่นะคะ ปล่อยแบบอิสระเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องกับแม่นะคะ ไปอีกที่หนึ่งนะคะ แม่ๆค่ะ ดูน้องอ้วนน้องอ้วนชอบโปะแป้งนะคะ แป้งสีแดงนะคะ แป้งแถวบ้านน้องนะคะ ก็สีประมาณนี้นะคะ สีแดงๆนะคะ เพราะว่าแถวบ้านน้องนะคะ มีแต่ดินแดงนี่ค่ะ นี่อีกที่หนึ่งนะคะ มุมหนึ่งนะคะ อันนี้น้องอ้วนนะคะ อาบน้ำมาแล้วนะคะ หลังจากที่เล่น บริเวณเมื่อกี้นะคะ พาน้องมาเล่นอีกมุมหนึ่งตรงนี้นะคะ อีกที่หนึ่งค่ะ บริเวณใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ บริเวณวัดป่าอาเจียงนะคะ ดูน้องคัน โดนน้ำแล้วก็จะคันนะคะ เป็นธรรมชาติของช้างนะคะนี่ เมื่อกี้นะคะ ไปอาบน้ำฉีดน้ำมานิดๆหน่อยๆนะคะ น้องก็จะคันดูท่าคัน น้องอ้วนคันแบบจริงๆจังๆมากนะคะ สังเกตดูที่งวงนะคะ งวงนี้ไม่ปล่อยเลย ไม่ปล่อยอ้อยเลยนะคะ น้องเรื่องกินเรื่องใหญ่มากดูท่านะคะ น้องอ้วนรูปหล่อมากเลยนะคะ น้องหล่อแล้วนะคะ ไม่ใช่หล่อแล้วค่ะ น้องหล่อมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะ ดูตัวน้องนะคะ เริ่มจะสูงสูงแล้วนะ สูงเกือบจะเท่าแม่แล้ว เป็นบ่าวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีแฟนนะคะ มาไหว้คุณแม่วงเดือนแล้วนะคะ <laughs> ดูน้องนะคะ ดินแดงนะคะ เต็มตัวเลยดู เป็นธรรมชาติของช้างนะคะ ที่ชอบเล่นดินนะคะ เราไม่ได้ไปโชว์อะไรนะคะ เราโชว์ความเป็นธรรมชาติของช้างค่ะ นี่ธรรมชาติของช้างนะคะ จะทำยังไงก็ได้ให้เป็นธรรมชาตินะคะ คือปล่อยเลยนั่นเองนะคะ ปล่อยให้เขาอิสระนะคะ ให้มีเวลาของเขาเอง ให้เขาได้คิดได้ทำเองบ้างนะคะ เขาจะได้ไม่เครียดค่ะ เสร็จงานก็ไปผูกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าอยู่แถวชุมชนนะคะ เป็นช้างบ้านค่ะ ไม่ได้เป็นช้างป่านะคะ แต่ในการทำงานก็คือเป็นช้างป่านะคะ แม่ๆพี่ๆค่ะ ดูสีแดง ดูน้องอ้วนนะคะ หาที่ขึ้นแล้วนะคะ อ้วนดื้อมากค่ะ ดูจากในวิดีโอนะคะ ดื้อหรือไม่ดื้อก็ดูเอานะคะ <laughs> เห็นแต่ดากดูดาก คันยังไม่หยุดนะคะ ขึ้นไปถูต้นไม้ โอ้โห คุณแม่วงเดือนก็ปะแป้งนะคะ ปะแป้งใหญ่เลยนะคะ คุณแม่วงเดือน น้องอ้วนนะคะ ก็ถูถูกับต้นไม้นะคะ การทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ก็จะพาน้องนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูน้องอ้วน น้องอ้วนขึ้นอีกแล้วนะคะ ชอบขึ้นนะคะ ช้างอ้วนเชือกนี้นะคะ ดื้อดู เล่นของสูงนะคะ หัวแม่ก็ไม่เว้นนะคะ ดูน้องอ้วนแบบหุ่นเขาแบบอ้วนเนาะสมส่วนนะคะ รูปหล่อค่ะ การทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ ดูสายตาท่าทางนะคะ ช้างที่มีความสุขก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนนะคะ ช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ แม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะ คลิปการทำงานก็จะประมาณนี้แม่ควานนะคะ จะถ่ายคลิปการทำงานของน้องกับแม่นะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อเอามาลงนะคะ วันไหนลืมลงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปดูแม่วงเดือน นางมีความสุขนะคะ ได้ทำงานกับลูกนะคะ ลูกก็ถูถูเพลินเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ